สบายดีพี่น้องโอ้หลานทรายบัดนี้ของแท้พี่น้องแท้ของแท้
จะตังนะ
ป้าโทไหนไหนเด็กสวัสดีครับก่อนสินักเรียน
สวัสดีครับนาเทนนะแม่ลูกครับ
ครับผม เด็กไทยอุ้ยได้นมได้นมโรงเรียนด้วยเหรอ
ต้มมันน่ะเด้
อุ้ยฮะนมโรงเรียน
แน่นมึงเท่ถิ่มตีเนี่ย
เบิร์ด
น้ำยังเนี่ย
ไป
เอาน้ำท็อปเลย
แล้วเนาะ
ล่าซื้อเป็นโอเจสเด็กทำห้านอันเป็ดหัวเขียว อีมึงได้ยังเลยของฝากเตียนะ
แมวแค่เอาให้เจ๊ยังขนม
ไอ้หยัง
ของมาใหญ่บ้าง
เอาไม่อย่าบ้าง
เออก็บอกไปว่าบอกแมวแทนฝาก
อืมแมวแค่มันสีได้อีหยัง
แทน ได้อะไรมาฝากย่าเทนคะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มาดีปลาลุงยัง
ไปดีแล้ว พี่น้องเอ้ยบอกว่าวไทยรอดพุ่ม
หมดกัดบ่ไม่หมดกัดติลูก
มดกัดสิ
มดกัดคันภาษาไทยนะมดกัดลูกคันภาษาลาวนะหมดกัด
อืม
มาหอดเฮือนเลยพี่น้องใช้ยาเด้
ป้าโถ่
ไม่ใหญ่มันเมื่อบ่
ฮะ
ไอ้ยายเมื่อนเมื่อแล้วถึงเขาแล้วก็เมื่อแล้วอยู่ลุม
มีใหญ่เมื่อแล้วตอนนั้นพ่อ
แทน แทน
ทิน
อย่าเทนถามได้ยินมาลูก
พูนพูนเลยทินเท้าทินพูน
แทนแทนมาพี่มานั่งกันอาแค่เดียวหยาจะตามมาเร็ว
มานั่งพี่ลูก
มาแล้วมาพอท่าน
แทนมานั่งน้ำอาพี่
บอ
แต่แล้วหยาหยาแทนจะตาม
เออหมดกัดก็มาขึ้นเตียงนี่มาไว้ลูก
ไหนไหนดูหน่อยสิมดกัดตรงไหน
ไอ้กับน้องเนาะจะซ้ำ
โอ้ย
เอามาของเขาอัน
มันไปตั้งแต่อายุจักปีแคท
ฮะไม่ว่ามันสามปีผู้บ่
ตอนไปน่ะเนาะอายุสามปี
สองหน้าสามหน้าเห็นมันไป
เอากับข้าวยังมาฝากป้านะบอ
อืม
พ่อกับแม่พา
บอกเพื่อนได้ไหม
ผู้ที่สอง
สวัสดีครับนะแม่ลูก
มึงดูเฮ้ย ตัวไก่ใหญ่กว่าเลย
สวัสดีครับนะแม่นะ
ไก่ง่ายกลัว
เออ
ป้าเอื้อยถ่ายคลิปนะสวัสดีครับ
ไปมาคือน้อยแท้สู
ก็แม่นนะว่ะ
หยอดแห้งเนาะ
สวัสดีครับปู่ยิบก่อน
สวัสดีครับได้ไหมลูก
ปุ๊บปุ๊บ
เด้ปู่ปู่ยิบ
มาเห็นเลยหยอด
สวัสดีครับ
หยอดนะ
สวัสดีครับ
แต่ไปคือว่าบริบาลนี่ได้
สวัสดีครับนะแม่ลูก
บอมันเล่นโทรศัพท์คุมอย่างเดียว
เออไอ้
อืม
พี่น้อง
แต่
ยังคือน้อยแท้สู
มีผู้คุม
นี่ใช่อาเบิ่งไห้มาไว้
มันคือย่อแท้แค่แน่ดิ
แล้วเจดำเด้
มันใหญ่ขึ้นแล้ว
บ่ทันได้มายังเมียนเฮือนสอยเขาเจ้า
ไปอาบน้ำหูขี้ไข่ออก
มาอาเบิ่งไห้หมดครบ
เอาพอกับแม่ไม่ได้สั่ง
อยู่บ้าน
มาน้ำลางเลยเขาคนของกับเพื่อน
เขากล่องใครได้เด่น เขากล่องใครอะไร
ยังอันเมียนเฮือนเฮือนสอยอันน่ะเด้
เราบอกหู
อ่
โอ้บานนี้
อืม
าน้องก็จนข้าม
ได้
ว่านะแม่ว่าน้ำเปื้อนแม่ว่าภาษาไทยนะ
ว่าภาษาไทยใส่ปลาเอื้อยด้วยค่ะ
ไหนไหนได้อะไรมาฝากบ้าง
นั่นอะไรมาฝากป้าบ้างฮะ
โอ้ย
โอ้ยควักอีกเด้ควักอีก
โอ้ย
อันหาจะมาตีหมูแล้วนะนะ
มาตีลุงอยู่ใกล้ๆมึง
หาจะมาตีหมูได้เลยนะนะ
นั่งลง
โลด
ไปในครบเขียวใส่แต่ก็ห้วย
เออ โอ้ยเพิ่มเพิ่ม
มาห้ามเห็นบ่เฮือนงามอย่าแท้
โอ้ยแสดก พาไปแกแล้ว
มาห้ามไปท่านได้มีได้เฮือน
ยัง
ขนม
งามนะ
ฟันกันกินลูกหลาฟันกันกินเขาเอาให้ซองกล่อง
สบายดี
ภาษาแมวแทนสบายดีพี่น้อง
เที่ยวเข้าขามยวน ใช่ไหม
ไอเด็กมาจากไหนวะ
ใส่หยาติ้งสวัสดีครับหยาติ้งนะแม่
วันนี้ครับผม
โอ้ยบ่แม่นสะบ่แม่นสิซ้ำกับบักกอนเลยสู
ไอ้ก้อนใหญ่กว่าเลย
สิ้นว่าขึ้นเด็กหน่อยสองคนลงมา บักไก่ใหญ่กลัวแล้วพี่น้องเอ้ยลานทรายข่อยเลน
มันคือน้อยแท้มา
หยอดแห้งนะ
ทรายข่อย สบเป็นอันน่ะ
ยังหยอดอะไร
ประมาณสี่ขวบแล้วบ่นี่สู
เออสี่แล้วนะ
บ่แม่นสิรุ่น
ไปบางเฮิงแทนนี้
รุ่นเดียวเข้าบักวัด
สี่ปลายเลยแหละ
บ่
สี่ปลายเลยแหละ
ประมาณสี่หาปีแล้วติบัว
บ่แม่นมันหาปีเลยจี
เออ หาปีได้ฮะวะ
สามปี
ปีแล้วพ่อแม่
หาไป
สามปีมันไป
มึงเอายังให้กิน
เลยเนาะ
น่ะเนาะ
สู
เออ
คือบ่ใหญ่
มันไปน่ะสามปีแล้วเนาะบัว
เออถ้าไปวันเกิดมันสามปีอยู่บ้านมันทะเล
นั่นแหละว่ามันไปกรุงเทพแล้ว
ลงไปยืนมึงดูฮะ
อืม
เอายังลูก
ลงไปยืนมึงเฮียงมึงหน่อยลูก
ลูกเพิ่นบานนะซู ลูกไปซื้อ
ลูกขึ้นมาแล้ว
ไอ้แทนลงมายืนมึงดู
โอ้ย
แล้วลูกยืนมึงกับ
มีเสียงโลด
อะยืนให้ปูยิบ
ไอ้กอนดู
ยืนก่อน ยืนก่อน ยืนตรงตรงๆ
ยืนกับไอ้กอนดู
เออ
ยืนตรง
ไอ้เฮียงกับน้องดูลูกเฮียงกับน้องดูนี่
ยืนตรง
เฮ้ยเนาะไอ้
โอ้ แรงเลย
ไอ้อีสามเนาะแมว
อ้ายเกิดเมื่อวานเมื่อซืนบ่
มันง่ายทุกมันหักอันนี้
มา
มันหยุด
มันหักจ่อย
เว้าไทยได้แค่มึงหันหลังสิกล้องกูจะเบิ่งมันนี่
น้องแทนพี่น้องผ่านไป
ใช่ไหมจะได้สั่ง
สวัสดีพี่น้อง
เรื่องงานอีเจสายแดกดีกว่าค่ะสำคัญสุด ยังไงคะ
กูยังเมื่อย
ฮะไปยังมันเห็นยังอีพ่อมันเห็นยัง
ไม่ใช่เรื่องอันนี้เป็นเออเรื่องอันนี้เป็นยังเรื่องแบบเคียนตาย
ล่างเฮือนสะบอกยางไหมลูก ล่างเฮือนแล้วมันสิตามมา
ตายรีบเลย
อ้าวเฮนนี่ซุยลงขีบมาไปหลับศพอันลูกชายยายงง
นานอะยังเว่าคือเฮาไปหลับซบ
ตาย
ตายอีหลีบ่
แล้วเพราะว่าอยู่ทงยง
อ้าวเอฟซีกับข่าวไปอัน
แสดงความเสียใจ
แสดงความเสียใจ RIP สนั่นหวั่นไหวสุดท้าย
มาแล้วได้อย่างโยงโยง
สุดท้ายไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ล่มไหนลูกล่มไหน
เออ
แต่มันลุ้มด่าจ้า
โอ้ยตัวเดียวนี้อ้ายลงมา
เสียงไว้ลูกเสียงไว้อ้ายก่อเสียวนะ
จริงใจกับ FC
มาแม่เสืองไว้มาลูก
อันนี้เทียนเชียงไว้ให้ไว้
ไปพอเสืองไว้ลูก
เขาว่าบอกผิดเกินจริง
ไปพอเสืองไว้ไว้
เอาน้ำกันกับงามกันนะแล้วแต่เพิ่น
เร็วๆคันเว่าให้เสื่อง
ต่อไปนะครับฮอตสิบอยากเบิ่งซ่องเจ้า
มั่ว
น้ำ
มั่ว
ได้
น้ำน้ำ
บ่สิบ่เบิ่งนะได้วิวดีแท้ๆ
อืม
เราอยู่ดีไม่แห้งบ่
ดีแล้วของเขาจะขับไปเปิดเนาะ
เฮ้ย
ของว่าว
มามา
เดี๋ยวไปแม่พา
เนาะ
เบิ่งนางงานเฮ็ดนะลูกนางงานเฮ็ดดู
ไปเอาปะ
จ้า
กินข้าวกับอะไรเหรอถึงผอม
เอาบ่ได้ว่าง
เราได้กลับไปเบิ่งกูก็
ฮะ
เลยพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นสั่ง
อะไรนะ
นั่งเพื่อนแต่แต่ตอนเขากินข้าวแล้วก็ไปอีกเลย
มาห้ามอยากกินข้าวอยู่ลูก เดี๋ยวน้อยจะมากินน้ำมันใหญ่ดำ
บ่บ่เบิ่งเดี๋ยวๆ
มาดีพี่น้อง
กินข้าวกับอะไรถึงผอม
ไม่ใช่ยายน้ำตุ่มหนูนะ
เอากูยังมาเขาเทถิ่มบ่มากูเห็นหน้าไม่เดินมาเห็นแต่กระตุก
ยังไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าว โอ้ย
เมิด
โอ้ยมันจะมันเหียกันนี่เสียดายที่ประเทศที่
เอามันมาทอมมาโหลดสวย
อีดำใช่เขาตู้บ่ใช่หรือเบิด
เบิร์ด
มันก็มานั่นเนาะ
เออนี่เอา
ใส่เด็กเสียดายเป็ดหัวเป็ดว่าผัวแม่กับลูกนี่กันนะ
โยโยมาหัวโกยขึ้นรถนำ
ไปได้สู
ไปให้ได้เลย
อย่าไปเล่นบอลนอนไอแท็กได้ลูก ไอแท็กสิให้ออกมา
กับหัวหน้าใหญ่ผ้าขึ้น
มันเบิ่งหน้าร้านซ้ายหน้าร้านซ้ายกระหยอดอะไร
และเจดามนะเมียนเฮือนซอยข้าด้วยนี่
ลงมาลูกล่ะ
อีแม่บ่ได้ไปอีแม่ลงเมื่อหนึ่งเขา
มาเลย
เออเจด้าน
ลงมาลงมา
ตั้งหยอดอัน
พี่บ่
ระวังตกระวังตกนะลูก
นี้ร้านคอย กู
มาแม่
หันล่างลงลูกหลานหันล่างลง เออ
ไปไปห้องพัก
แบบแคนนะ
โอ้ย
เบิ่งนอกแน่เบิ่งนอกแน่ระวังน้องตกนะ
ของไอเทนนี่ใช่ของไอเทนได้มากนะที่เดียวกัน
เอามันมาทอมมาโหลดสวย
มาเห็นสภาพเลน
จับน้องน้ำแน่
ให้มันกินข้าวกินน้ำ
โอ้ยเหยียบมืออ้ายนะ
มาฮุบใส่ฮุบครัวฮุบไปสถิตตัวแดน
เอาว่าไทยแบบแบบ
อืมหัวไทยได้
ขึ้นมานั่งนี่ลูกกินบ่น้ำนี่
เพราะว่า งานเฮามืออื่นกับผักผ่อนพี่น้อง
ลืมภาษาลาวแล้วบ่จัก
กินน้ำไหม
มือลุยต่อ มืออื่นวันที่
พูดลาวได้ไหมนี่
บ่ผักเอ้ยขันเห็ดให้กินกินอยู่สั่นนะ
บ่
ฮะ
บางครั้งเว้าเล่าวใส่ปลาเอื้อยดู
เอามาเสร็จให้กิน
เว้าเล่าวเป็นบ่
ไม่เป็น
บ่เล่าวไม่เป็น
เดี๋ยว
พ่อกับแม่ไปไหน
ไม่เป็นยังออกบ้านห้อยปังอยู่ไหน
กินน้ำบ่
ไม่เป็นเออมันยัง
เออเว้าเล่าวไม่เป็น
พ่อกับแม่ไปไหนไปเฮ็ดงานวะนะฮะ
มีกินบ่รถแท็ก
เห็นบ่ไอ้แพท
เอาบ่นมนี่
บอกกับใครก่อนนะ
เดี๋ยวเห็นรถแท็กมันวะ
บัว
อาลาไม่เป็น
เอาบ่นมนี่
เชียว กินบนม
กินนมผม
เอาบ่นมนี่
พี่พี่ทำอันทำเป็นน้อยน้อยพี่
เอาบ่นมนี่
เอาบนม
แต่บ้ากูกินแต่นมเนาะ
ว้าย สิ้นยังก่อนนะนะ
กินนะ
สวัสดีพี่น้อง
ไปสิบ่ห้ามเที่ยว
อันนี้ก็ใหญ่เกินแม่แล้วนี่
เออ
ไปเบิ่งไก่น้ำปูแทกปูลูก
กูช่างมึงนะกูช่างมึงนะครับเอ้ย
กูแท้กำลังเลือกไก่พี่น้องเอ้ยว่าสิต้มตัวใดสู่ร้านกิน
ต้มไก่แล้วบ่
สิตาต้มหลอกอีน้ามันแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้จนฮอดมื้อสิ้นมื้ออื่นเลยไก่
ยังไม่ได้กิน
ฟ้าฟ้าต้มนะฟ้าฟ้าต้มมันก็มันซินนะนี่
กิน สุ
ยาตัวลูกตัวหลานเนาะ
อืม
มื้อแรงกินยังสมียังกินเนี่ยบ่มีแนวกินอีกละสุ
อืม
แล้วแต่ซื้อแล้วกูสกินหมูกระทะกูนะ
เออเออกูไปกินหมูกระทะซะเฮ้ย
กูให้อีดำน่ะแกงไก่ตัวนึงมาแลงน่ะ
กูอยากจะแต่ก็เรื่องของกูดอก
มาประซุมกับหมูกระทะว่ะเพราะว่าแต่นั้นมันก็กินบ่อิ่มอยู่แล้ว
กูน่ะอิ่มเลยสำหรับกูนะ
เอาน้ำ น้ำ
มึงและอิ่มค่ะกูกินบ่แล้วก็เอื่อย
มันเป็นบางคนบางคนก็อิ่ม
มื้อนะเฮาก็กินมื้อนะเฮาก็ไปกินป่นปลาน้ำเจ้า
อะ กูกินป่นปลามื้อแรกกูก็มากินหมูกระทะสิหาตอนน่ะของมึง
กินบ่แล้ว กินกับกุ้งแล้วก็ยังมากินผลตายกินบ่แล้วดิบักแซ่บ
บ่มาฮอดแล้ว
อีหยังมาฮู้
จักแล้วจักแล้วเฮ้ย
ยังเงิง ยังเงิงน่ะ
บ่ฮู้เด้ว
บ่มึงมาฮอดแล้วบ่ยังเงิง
ย่างเลาะแล้วพู
บ่ได้เสือก ยังมาทันมาหอดดอกเรามันมาหอด
พู ไปไสไปไหนไปไหนมาเด้อมาเด้องัวซนเด้อ
เออ ระวังวัวเด้อ
ไผรอดพุ่มพี่น้องเอ้ย
จนโลดโหลดกูให้สวดจะโกจะโกมาทั้งคนทั้งของ
ปาดโธ่
ลายเลยเหรอ
องค์กบกเพชรเอามาลายอยู่ซะ
คนมาแถมมาว่ะ
อัน
เขาจะมาจากคนเดียวนะ
เมียบักโคนเมียบักโทนเด้แล้วก็บักบักน้องอีทอน แล้วก็น้าสาวมันแล้วก็ผัว แล้วก็กับลูก
มันมีพี่น้องจักคนในนี่ทอนนะ
ต้องไปเนาะ
ก่อนนั่นแหล้ว
เออ
ของเขากับบักละลาย
มันได้เมียแล้วซะอืม
อืม
แล้วก็เข้ามานำกันนั่นก็มีคนไปหาบอีกสองผัวเมียนะมันนะพอง
อืม ถ้าได้ค่าด่านนะมานะ
คนละห้าร้อยค่ะ
คนละ
สี่หมื่น
ละห้าร้อยด่านดำบังหู
รถเสร็จซับทั้งคาเรือ
ด่านดำบังหูได้
หรือว่าเฉพาะค่าดาว
ค่าเฮือคนละ
สอง
อ้าว
ค่าถาเบื้องนั้นคนละ
อืมทบเก้าร้อย
เออ
ค่าเฮือคนละร้อยไหม
บายบาย
ค่าถาเบื้องนั้นสองค่าถาเบื้องนี้คนละ
รวมรวมๆพอดีหาร้อยคันนี้สองคันนั้นสอง
แปดร้อย
บายบาย ค่าเรือร้อยหนึ่งพอดีหาร้อย
บักแพทก็เมียพันหกละ
อืม
บ่เรื่อยนี่หรอ
บายบายลูกบายบายเออ
มีดีกว่ารถเมา
ไปเด็ดน้ำน่องไปลูก
เออพอดี
นั่งเด็ดน้ำน่องไป
อืม
มีรถส่วนโตวก็ดีอยู่
มาเสียแค่สามีเนาะ
สาวเขาดีมีรถส่วนโตวติดรถเขามา
เบิร์ดและสมนะ
ย่างบ่เจียว
ใส่อะไร
ย่างเลยเจ้า
ไปบิดเอามาตีแย่
เด้ย่างอยู่
มันสิกินกะ
โอ้
จังว่า
แทนมาบ่ท่านั้นสไลเดอร์เนาะ
เดี๋ยวพาไปเล่นนี่สไลเดอร์บานาบอนะ
บักซอ อ้าวบักซออันนี้ได้นะบ่นี่แทน
มันไม่ได้ยากนะ
บานา
แทน
คืนนี้เป็นต้นไปค่ะ
บอนี่
เขาเปิดเขา
บ้านนาบอ
เข้ามาลง
เปิดแต่เมื่อคืนนี่
ไปสไลเดอร์ไหม
อืม
เขาเปิดแต่เมื่อคืนนี่
แทน ไปเล่นสไลเดอร์ไหม
ไปเด่นสไลเดอร์บ่
เด้งดึงอ่ะ โอ้ยโอ้ย
มือแรงจังไปไป
โอ้มาเกิดมาน้ำสูนะสู
อืมสิคือช่วงห้าสิขึ้นโหลดแล้วพันแลนขึ้นโหลดนำ
อืม
มาน้ำเธอ
มันตีสู้ง่ายดอกเพราะว่าสู้เคยสู้เลี้ยงมันมาเนาะคือเลี้ยงมัน
เดี๋ยวห่อไปซะนี่
เนาะลงไปเตรียมโตแกงไก่
ติดฮะและหมูลาย
มื้อแรงก็มากินหมูกระทะน้ำปูฮิป
โอเองเออเองได้เลยนะ
กินหมูกระทะน้ำปูฮิปจังไปขี่บักสไลเดอร์
โอ้ยฮะเราไปกินลูกศิษย์อยู่งานปู
ได้เด้อ
อืม
มาเปลืองลาบะเสือ
โอ้ขึ้นมาปู
โอ้ยไปข่าวน้ำไก่เซอร์โนอุตส่าห์ว่าจะได้กินต้มไก่ไว้ข่าวน้ำไก่อยู่
เจ๊ไส้แดงนะคิดนะ พี่น้องเออยันลูกไส้ยายงตายถับงาน ดองงานแต่งก็เลยมาคิดนะเขาเสียได้ได้เฮ้ย
อืม
อืมก็ลงคิดไปเจ๊แสดงคิดหนัก
อืม
ชายยังงจะตาย
เออ
บ่อยากให้ไผมาเป็นมาตายนะแบบ
อืม
มันมันผกมาหลายแล้วเรื่องแย่ๆเนาะอยากให้แต่มีเรื่องดีๆอะนะ
แมน
อืม
อืมผกมาหลายจนแบบ
ว่าเลยนะ คำมันตายมันข่าวดังกว่านี้
อืม
อืม
อยากให้แต่มีเรื่องแย่ๆอย่ามีเรื่องแย่ๆนะอืม
มันบ่มีแค่ในคลิปดอกเขามันตายนะคนนั้น
มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาซะมัน มันเมื่อยแล้วก็เรื่อง
มันต้องดัง
มาแล้วไก่
แย่
กว่านี้
มันสิบ่ขึ้นมาไก่บักก่อนเธอมาในหมูนะ
อย่าไปเห็ดแต่อ้าย
โอ้
ตบหัวรูปละตบหัวรูปลังมันนี่นะ
ไพ่สิเบื่อไพ่โลบานี่กูว่าอ่
โอ้
อ้าวผู้แสดงนะผู้ผู้สู้เออ
า อ้าว
ไปไป
โอ้ย
สิง
ไปมันเดืองได้น่ะ
เออ
เอาลา
อุ้ย
สิง
เลยเด้อพี่น้อง
ลงหาหัว
โอ้ยพาย
พบกันใหม่คลิปหน้า
แตก
เอ้ย
สบาย
สิง
เมื่อยน้ำเด้
ดี
เออ เจ้าสิง
เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เริ่ม
ไปนั่งอยู่ห่มนะเต้ลูก
อ้ามึงอ้าไหวอีดำนี่ อืม
สิได้ไปไสแล้วเนาะเจดำ
มึงเลี้ยงงัวแล้ว มึงมาเลี้ยงร้านต่อ
ไปขี่ดึงกับมือแรงยังไป
เฮ้ยไปใส่ก็ดีแล้วเฮ้ย
ลาเลยเด้อพี่น้อง
จะสิมัน
ร้านพลัง
พบกันใหม่คลิปหน้า
ไปเห็นยังภาษา
ขี้ดื้อ
สบายดี
คอนนะไปดังเผากู.
ไปก็ไป